สวัสดีครับพี่เพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบมาฝากให้กับพี่เพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมเหรียญนะครับหรือว่าก่อนการซื้อการขายนะครับก็ต้องมีข้อมูลกันก่อนนะครับกันมิจฉาชีพมาหลอกมาลวงเรานะครับว่าเหรียญแต่ละเหรียญนั้นมีความเป็นมายังไงมีจำนวนผลิตมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็จะได้นำมาฝากกับพี่เพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ดูคลิปเราไปช้าๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผลประโยชน์ที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นั้นเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับชนิดราคา10 บาทโลหะ2สีนะครับ ที่ณปัจจุบันนี้ก็ยังมีให้เห็นกันอยู่นะครับกับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้นั้นมีเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10ออกมาแล้วนะครับกับเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับได้นำเหรียญอีก1ปีนะครับที่มีการผลิต2แบบนะครับนั่นก็คือปีพ.ศ. 2551 นะครับแต่ว่าเหรียญชนิดราคา10 บาทโลหะ2สีนี้ รุ่นนี้นะครับมีผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 นะครับที่เข้าสู่ระบบปีแรกก็คือปี 31 นะครับกับเหรียญ10 บาทโลหะ2สีนะครับเข้าสู่ระบบหมุนเวียนครับของพ่อหลวงรัชกาลที่9เหรียญนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับคิดขอบก็จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ฝั่งคิดขอบด้านนี้ก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่9นั่นเองนะครับไส้ข้างในก็จะเป็นสีทองข้างนอกจะเป็นนิกเกิลนะครับสีขาวนะครับส่วนลวดลายด้านหลังนั้นจะเป็นพระปรางวัดอรุณนะครับนี่ครับเหรียญ10 บาทครับชิดขอบ ฝั่งซ้ายก็เขียนคำว่าประเทศไทยชิดขอบฝั่งขวาก็เขียนคำว่าพ.ศ. 2551 นะครับด้านล่างก็จะมีคำว่า10 บาทนะครับทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกนะครับและก็ด้านบนที่เป็นจุดนี้ก็คืออักษรเบลนะครับสำหรับคนตาบอดนะครับนี่นะครับเป็นอักษรเบลนะครับที่อยู่ตรง ด้านบน เหรียญนี้นะครับ ขอบก็จะเป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา10 บาทหมุนเวียนนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่9ปี51นี้มีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบพระเศียรเล็กและก็ แบบพระเศียรใหญ่อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับนี่ครับ ฝั่งขวานี่จะเป็นพระเศียรใหญ่ก็ปี51เหมือนกันนะครับแต่จำนวนการผลิตจะมากน้อยแตกต่างกันนะครับนี่นะครับปี51เช่นกันนะครับ ปี51นั้นก็ได้มาปรับเปลี่ยนใหม่นะครับให้เป็น เหรียญที่ว่าด้านหน้านั้นเป็นรูปพระเศียรใหญ่นะครับ นี่นะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับนี่นะครับ พระเศียรจะใหญ่กว่าเหรียญรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าตั้งแต่ออกมาเข้าสู่ระบบตั้งแต่ปี31นั้นจะเป็นพระเศียรเล็กอย่างนี้นะครับแต่เมื่อปี51ก็ได้มาปรับเปลี่ยนใหม่เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับแต่ว่าขนาดนั้นก็อยู่เท่ากันนะครับอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักเหรียญใหม่ก่อนนะครับ น้ำหนักของเหรียญใหม่ก็เท่ากันนะครับ 8.5 กรัมเช่นกันเพียงแต่ว่าผิดกันที่ รูปด้านหน้านะครับ รูปพ่อหลวงด้านหน้านั้นจะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับปี51ครับจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญพระเศียรเล็กนี้นะครับ เหรียญรุ่นแรกนี้ปี51นั้นจำนวนการผลิตปี51อยู่ที่179,165,360 เหรียญนะครับแต่ว่าอยู่ในระบบณปัจจุบันนี้อาจจะเหลือไม่ถึงแล้วนะครับอาจจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10นั้นเข้ามาแทนแล้วนะครับใครพบใครเจอก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดราคากี่บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญกระสาบของพ่อหลวงรัชกาลที่9นั้นเก็บสะสมไว้เลยนะครับเก็บพบเจอน้อยก็เก็บน้อยนะครับมีมากก็ทยอยเก็บบ้างใช้บ้างนะครับเหรียญไหนเก่าก็ใช้ออกไปเหรียญใหม่ๆเหรียญที่ใหม่ๆที่พบเจอก็สามารถเก็บสะสมมาได้นะครับเพราะว่าเหรียญที่ใหม่ๆที่ผ่านการใช้งานไม่เยอะนั้นก็จะถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ สำหรับรุ่นพระเศียรใหญ่ปี51นั้นนะครับมาต่อกันนะครับจำนวนการผลิตจะไม่เยอะนะครับสำหรับเหรียญแบบพระเศียรใหญ่นี้นะครับชนิดราคา10 บาทโลหะ2สีปี51นั้นจำนวนการผลิตจะมีอยู่แค่18ล้านนะครับ18,450,000 เหรียญแค่นั้นเองนะครับนี่นะครับปี51นะครับนี่ครับแบบพระเศียรใหญ่นี้นะครับจะมีอยู่แค่18,450,000 เหรียญนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่เหลือเท่าเดิมแล้วนะครับ สำหรับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับไม่ว่าจะเป็นพศไหนนะครับหรือชนิดราคาเท่าไหร่นะครับ ก็น่าเก็บสะสมทั้งนั้นนะครับเก็บไว้เถอะนะครับเผื่อลูกเผื่อหลานให้เราก็ข้างหน้านะครับไม่แน่นะเหรียญที่ท่านเก็บไว้ในวันนี้อาจจะเป็นเหรียญที่มีราคาแพงหรือราคาสูงในวันข้างหน้านะครับ ให้ลูกให้หลานเราได้มีเหรียญเก็บสะสมมาให้ลูกให้หลานเราดูนะครับ เหรียญแต่ละเหรียญนั้นถือว่ามีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะครับ ไม่แน่อนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นเหรียญที่มีราคาสูงขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าเหรียญทั้งหมดไปจากระบบแล้วยังไงก็ต้องมีราคานะครับและอีกอย่างหนึ่งเป็นเหรียญของ พ่อหลวงรัชกาลที่9แล้วยิ่งน่าสะสมมากๆเลยนะครับ ถ้าบอกว่าราคานั้นที่เขาประเมินไว้นะครับกับเหรียญ แบบพระเศียรเล็กนี้รุ่นเก่านี้นะครับแบบพระเศียรเล็กจะเยอะกว่านะครับอย่างที่บอกนะครับแบบพระเศียรเล็กจำนวนการผลิตจะเยอะกว่าอยู่ที่ 179,165,340 เหรียญนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ก็คงจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าที่เขาประเมินราคาไว้นะครับอ้างอิงจากหนังสือกระสาบนะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรเล็กนี้นะครับชนิดราคา10 บาทหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่9นี้นะครับ ราคาประเมินเหรียญปี51พระเศียรเล็กนั้นจะประเมินไว้อยู่ที่50 บาทนะครับถ้าตามหนังสือนะครับแต่ว่าทางออนไลน์นั้นมีการลงฝากซื้อฝากขายกันอยู่ที่ เพิ่มขึ้นถึง 65-70 บาทแล้วนะครับก็ถือว่าราคาขยับขึ้นถึง70นะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นเหรียญ UNC นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นี้นะครับ ราคาประเมินอ้างอิงตามซื้อกระสาบก็จะประเมินไว้อยู่ที่100 บาทนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตที่น้อยกว่านั่นนะครับแต่ว่าราคาทางออนไลน์นั้นจะขยับขึ้นถึงเหรียญละ120 บาทนะครับที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันแต่เป็นเหรียญ UNC นะครับที่บอกราคานี้คือเหรียญ UNC นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญเก่าที่ผ่านการใช้งานการซื้อการขายก็จะราคาก็จะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็อาจจะพบเจอได้น้อยลงแล้วนะครับสำหรับเหรียญปี51นี้ก็ใครพบเจอก็เก็บไว้ได้นะครับตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าการซื้อขายนั้นทางออนไลน์นั้นซื้อขายกันยังไงก็สามารถเข้าไปศึกษาดูได้นะครับเพราะว่าทางออนไลน์นั้นเราสามารถถ่ายรูปเหรียญของเราที่มีนะครับลงฝากซื้อฝากขายได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Lazada Shopee นะครับหรือขายดีนะครับในเว็บไซต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรืออะไรก็ช่างนะครับ ที่สามารถถ่ายรูปลงขายได้นะครับทางออนไลน์นั้นถือว่าเข้าถึงกันได้เยอะนะครับสำหรับการซื้อขายทางออนไลน์นะครับ ใครที่เขาไม่มีเขาอยากได้ไปสะสมก็อาจจะมีการตกลงซื้อขายกันครับลองดูนะครับที่ใครที่อยากซื้ออยากขายทางออนไลน์นะครับก็ลองศึกษากันดูนะครับถึงว่าไม่ยากทุกวันนี้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถทำได้นะครับคลิปนี้ก็แนะนำมาบอกไว้นะครับ กับเหรียญชนิดราคา10 บาทโลหะ2สีของพ่อหลวงรัชกาลที่9กับปีพ.ศ. 2551นะครับมีอยู่2แบบครับหรือใครจะเก็บไว้เป็นคู่ก็ได้นะครับ ปีเดียวกันมีอยู่2แบบสามารถเก็บไว้เป็นคู่ก็ได้นะครับถือว่าดีนะครับสะสมไว้เลยนะครับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรชนิดราคาเท่าไหร่ก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับอนาคตหมดจากระบบแน่นอนนะครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเรานะครับอนาคตก็น่าอาจจะเป็นเหรียญที่มีราคาแพงพลิกชีวิตเราก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากไว้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผมฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ